โอเคก็ครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับโอเคอ่านโุนโอคูดอกอัลลักรับกับพิธีโชดเดิอีกเช่นเคยเนี่ะอ่านฮุนโอจีจีเอ็มกูแจกกิจกรรมเชียร์ตัวละครเทียในี่ยสลีนเนียสุกัญยอนะนอนเนี่ยอ่าสุกัญยอนะนองก็ยิ่งสุกันย์งจึงก็จะเปลี่ยนเทียมู่ทางพุ่หญิงเทียทางผู้ชายเชลีใะอ่ะเทีย เนืนอเมื่อเขากิจกรรมท็อปอัพเนี่ยเนื้อเมื่อเขากิจกรรมท็อปอัพอ่าซีรีส์นี่ยลูกหัวแต่นอนเนี่ะลูกหัวก็เนียดจริงๆเราใส่ล่ตตันโทเนี่ยทีโอพีเรแจ่กิจกรรมท็อปอัพเนี่ยรับเอ่ออะไรวะหนอนโควาหนอนโคอาราวะกระหัวโอ้โหหัวนี้ก็สวยนะอ่ะโอเคลูกหัวแต่นอนกู้ย่อยลูกหัวจนก็จะเปล่าเนี่ยมีมี ตูเมียได้เราตัวที่เนี่ย้อนแต่ดัต้เขาเนี่ยแนอนในกิจกรรมท็อปอัพเนี่ยเออเติมครบยอดสออยเก้าเก้านะเออเดินตืสนใจเติมเพรน้อผู้ทหารเราวิถีไรเนี่ยเออทีผู้พร้อมใช่ชิมนี่อนเนี้ยเราวิธีวิธีอะเติมด้เนี่ยเช่เติมฟรีเนี่ยโอเคอ่า ยาเตียมอ่าอ่ายาเตียเจ้นุนนสดงรอติดตามจุดจังไปทีเจเอือพิธีรอเช็คเพจเนี่ยที่ชิมาชิมวันน่งติดตามวิธีทีเที่ยวเลยเขียวลุ่ปอลีเทียโอเคอ่าน้องนอนยี่วิธีรอซูมนะขอกิจกรรมเนี่ยขอกิจกรรมหนึ่งตัวเราเนี่ยยอดเราต่อขอปฏิทินแต่เราเนี่ยอ่าอยู่ไหนโอเคยอดเราขอขอนอนเนี่ยอ่าเปิดประตูที่ใช่พร้อมรับไอเทมปังมี สิทธิ์ในการรับเพชรนายกโอ้โหคืนด้วยนะเออกดเข้าไปนะเออถามนี้กดเข้าไปนะไอเนีช่ชนเช่อะไรทุกคนอืมรอเราแป๊บนะเออตชินอ่ะเนื่องจากตกหมุนเลยนน้อยอะเออแต่เราเนย่างนี่เรา,า,าขอยอมรับนะอยอ่าเออแต่เราขอยอมรับเจ้อ่า เดี๋ยวๆไปใช้เฮียทีข้างในของรางวัลเนี่ยเาไปใช้ของรางวัลว่ามีอะไรบ้างนะโอ้โหมีชุดแล้วก็ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เพชรเนี่ยอ่าแล้วก็กล่องอื่นๆโอ้ยที่ใช้มาของเจตัวนี้อ่าสุกัญญาเนี่ยก็ย้ายสุกัญญาวงกชัยเฮียที่ของรางวัลเพชรเนี่ยทำไมมันอ่าน้อยจังวะทุกคนโอ้เปิดประตูเพชรเนี่ยเออเปิดประตูสู่เพชร ชาแบบไม,ไม่จับกัดจำนอนครั้งอ,อรายละเอียดโหทุกคนทำไมมันปั๊ปัดูด,ด,ดูเยเดี๋ยวขอไลกไปดูเนี่ยเออปึ๊บแล้ก็ปั๊บเออฟรีนั่นอ่ะเฮ้ยใส่ฟรีด้วยทุกคนเออกดฟรีเนี่ยกดฟรีฮะเปดประตูห้าครั้งแล้วก็เปิดประตู อืมอ่ะเปิดห้าครั้งแล้วกันโอ้โหเพชรมันอยู่ข้างในหมดเลยไม่ได้อะไรเลย <c oughs> เอา <c oughs> <c oughs> เก้าสิบเพชรอย่างนั้นเลยเอา่าวโอเคหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรน,นะเอา่าตาดี เปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเพชรมายังโอ้โหเพชรไม่มาเลยทุกคนโอ้ก็สิเพชรเพชรพี่ไม่พอแล้วบาทนียนี่ไงฟรีนะเพชรเอา้าเพชรไม่มาละอ้โหทำไมมัน <c oughs> อะไรกันวะทุกคนเอ้อเพชรพี่ไม่พอแล้วเพชรพี่หมดแล้วโอเคถ้าใครถนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะแต่ทำไมมันออกยากวะชุดชุดนี้อะไปดูว่าพี่ได้กล่องอะไรมาที่มันกล่องอ๋อมันไม่มีเพชรวะทุกคนโอ้โห ปืนโอ้ยไม่อยอาเอือหือแล้วก็มีอไอชิ้นไปใช้เดี๋ยวของชิ้นตัวเดียวนี่เอ้โหนี่ชุดนี้ก็ที่หมวกนี่อ่าดูกระหมอกด้ยดูกระหม้อฉุนก็ชาเที่ยวทำไมพี่ไม่ได้วะนี่ไงหมวกตัวนี้ก็เท่นะ ดูไปดูมาก็ส่องคอตเท่โอ้โหแล้วก็มีของใหม่มาเยอะมากเลยสกินไอชวอแล้วก็กรองตัวนี้นะเอาเทุกขึ้นไปแรกข้างหน้าเออเอาเทุกขึ้นไปแรกเ,เทียร์แล้ว m o อ r e เทมตัวแตนอนเนี่ยมอไอเทมตัวเดลวเดี๋ยวขันจะแตนอนเอา้ามันหายแล้วทุกคนเอามาได้แค่สองสามวัน ตัวเป็นหัวเนี่ยกิจกรรมจะเข่นจ้าตัวน้องย้่ยจะขข้นเจ้าตัวชาเดียนะอาจริงกูเป่าไปเลยเที่ยโอเคเที่ยมัวขอกิจกรรมตัวเชี่ยเนี่ยขอกิจกรรมตัวเชี่ยเนี่ยซีรีส์เดียกอายุตัวเดตต่อสามราสัปดาเนี้ยเราจะสาปดาหน้านี่เนี่ยในยอดหัวหัวเนี่ยนี่เวลากดเข้าไปก็จะประมาณนี้เนี่ยนี่มั่วสิลิสุด ขึ้นเจอชินีอะไรที่ชนวิธชวนจากราจงเนี่ยอ่ะ่าน่งมกางทองที่นี่เ่ยเอยสิริยตัวต่อตนเดชใช้ตัวนี้อ่ม้กางทองทียสุขขึ้นเจอซีซั่นหนึ่งเี่ยพิธีชินจากาจเนี่ยท่พิธีรอเลรเจท่พิธีจิตตปอ่ะสุขขึ้นจันทเนี่ยสิริกุ้นทองลยเสียซีซั่นอีเนี่ยู้ชอเละสุขขึ้นจันทรน้องเนี่ยเทียนน่มกางทองเปนียกางทองสิ่งนิ่ตานชอเนี่ยเนี่ยตัวต่อสันดานน อเทียนสุกนเจตุชี้อนเนี่ยามันจะปลาดิเทียสุกนก็สุกนเจ้าวงจะปลาดิเทียยโหก็โคเทเนอเทียนสุกนาเช้าก้าวเนี่ยสุดสีเหลืองในแต่สุดสีด้านโอ้โหสุดอ่าสีไปยงเยนงเนี่ยไปสีไปยงเลยจิ้ก็เอ่เทียนสุบันเนียท่าทางก็เอเหมือนกันหมดเลยนะเออนี่ก็มีชุดผู้หญิงนี่ โอเคเทียนเนี่ยมั่วลูกน่าแด่นเด่นเน,ะนะีนน่ยลูกน่ากระรเป๋าเลเวลสามเลเวลสองแล้วเลเวลหนึ่งนะเออแล้วก็มีมีอ่าไอซ์วอลด้วยนะเออมีไอซ์วอลที่จะมาในเร็วๆนี้เน,นีนน่ยโอเคเทีย่ามั่ออวอาชินีชินย่ากันมัน่วจนน้องเนี่ยมั่วจนน้องเีราจะเออจะทุเค้นเด่น้องเนี่ยทุเค้นน่ะ จอท็อคเก็ตนอนเดียวไปหาที่ไหนมาน่ะโอเควิธีเคล็ดนั่นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยหาไม่ได้น่ะเนี่ยหาชิไรนี่ยอ่ะเนี่ยไปชิไรรอเนีอ่ะวิจารขอเดี๋ยวเดีขาจเนอนยืนยืนเดี๋ยวเนี่ยมั่วจริงเนี่ยจรีตต่อจอท็อคเก็ตนอนซื้อเนี่ยเออเทียนเนี่มั่วรุ่นน้านอนดอตไอซ์บอลตันโตอะไรน่ะอ่า โชงงเลยอ่ะมา่อโดนน้องหนุ่มพิธีเตะจ่อโทเข้มหาน้อยอยู่มั้อ่าอยู่ไปเอาของะเเจ้ารอเล็จอคงนี่จะจขึ้นจากหนอเ่พิีเตีเียเดีดี๋ชียรลินเตอร์เนี่ยเยร์ลิอร์นอตเอ่าสปอตเตียวีต้องขอเดีวอยูมอดสุดข้นเรเตอยู่มอดจอดขึ้นจากเนขอหนอนี่ยอ่าสีกางเกงปีกนกสีทองแล้วเตสีแดงสีฟ้าสีอะไรต่างแบบนี้เนี่ยเดี๋ย้มือะอย่ใตองตุ่นี่ยชพิธีมั่ย อ่าหนึ่งสองสามแล้วก็สี่เนี่ยวิธีมวยเปล่าซื้อเนี่ยวิธีมวยเปล่าอย่าเนื้อทองน้องซื้อสไลดกางเกงผู้ชายแล้วก็อ่าผู้หญิงแล้วก็แว่นตาผ้าปิดปากแล้วก็ไอซ์บอลเทียนอ่าก็จะประมาณนี้นะ่ยเจอาของต้องเชียร์ตั้งแต่ตอนนี้ผู้ย้จอาของยุ้งก็จะเปล่าลิเทียนเนี่ยเอ้ยอย่าเดือดร้อนตื่นสายนะเจรีย์เพีริดต่อเนี่ยอ่าสไลด์ก็ปักกดอ่าไลค์กดแชร์กดติดตามดาวิธีเจ้า อย่าแต่นั่งตื่นหมดกี่เพชรก็อย่าลืมของเคลป์วิธนะีที่นั่นะเออเทียนอันนีเนี่ย่าแต่นั่งตื่นสับปะสูมนะเจ๊กูกดติดตามไว้เนะี่ยโอเคคลิปนอนเจ๊กูเหมือนเดิมซื้ออยา่าแต่นั่งติ่รอใช, like, ช้กูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางพิธีชาแนลที่นีน่นี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับเทียนนั่งติ่ตา เพก็จะอากีฟีเเ้าสุก็อย่าแต่น้อกูอย่าลเลงคอมเมนต์คีวิธีได้ไดอยางโอเคขอลาไปก่อนนะครับ